สวัสดีครับ กระผมนายศักดิธัช รอดทอง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าสาม ศูนย์สองศูนย์ สาขาวิชาการศึกษาพิเศษภาษาไทย วันนี้มาอ่านคำประพันธ์ที่สอง โคลง โคลงโลกนิติ ฝูงหงส์หลงเข้าสู่ฝูงกา สีหราชเคียงโคนา คลาดเคล้า มาต้นระคนหลัง เลวชาตินักปราชญ์ผ่านผ้าเต้า สีนี้ชะไหนงาม ขอบคุณครับ